สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน ที่รักการปลูกต้นไม้ เดี๋ยววันนี้จะมาตามดู ต้นไม้ที่กำลังเป็นกระแสนิยมนะครับ อย่างมาก คือต้นมะริด รองลงมาก็มะพลับ มะเกลือ ก็จะแถมต้นตะโกให้ เป็นตระกูลเดียวกันเนาะ สามสี่ต้นไม้ที่ว่ามาเนี่ย มีสวน ที่อยู่ บ้านโนนทองหลางตำบลละหานา อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นพอดีช่วงนี้ติดโควิดพอดี ไม่มีอะไรทำอยู่กรุงเทพก็เลย ลงมาดูแลสวนซะหน่อย ครับ ที่สวนก็ ปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่าง งานระบบก็ยังไม่เสร็จหรอกครับ เพราะว่า ปลูกไว้รอบว่าจะปลูกให้รอบอยู่ ตามคันนงคันนาก็ยัง ปลูกไม่เสร็จแล้วก็สระอีกลูกก็ยังไม่ได้ ขุด นะครับ นี่ทางเข้าสวน หรือว่าทางเข้าบ้านที่ผมว่าจะทำ บ้าน สไตล์ รีสอร์ท อยู่ตรงที่โล่งๆเนี่ย มาเรามาตามดูมะลิดกัน อันดับแรก มะลิดที่ปลูกไว้ คราวที่แล้วที่ผมให้ดูมะลิดโอ้ยังอยู่เท่าเดิมอยู่เลย เห็นไหมครับพี่น้องเนี่ย ต้นนี้น่าจะตายแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยเอา ต้นใหม่มาลง <sighs> ตาย เป็นไร เดี๋ยวไปดูต้นที่สองครับ เหลือ5ต้นเนาะ มาปลูกต้นเล็กๆต้นนี้งาม งามคุมฟางให้ สวยอยู่ ให้กล้วยเป็นร่มเงาไว้ ปลูกผสมผสานมี มะริดไม้แดง พยุงเยอะกว่าเพื่อนไม้แดง ก็สวยงามคู่กับผักหวานป่า นี่ครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง สวย กำลังสวยงามเลย ก็ ปลูก ทั้ง ไม้ยืนต้นไม้ผล ไม้กินผลก็พวก ละมุด มาปลูก นี่ต้นละมุด มะม่วงปลูก ไว้เยอะครับ ผมความคิดของผมก็คือว่า ปลูกต้นไม้รอบบ้านก่อน ให้เป็นร่มเงาด้วย พอดีบ้านอยู่ติดถนนทางเข้าหมู่บ้าน ห่างจากหมู่บ้านก็ไม่ถึง100 เมตรนะครับ เป็นบ้านหลังแรก ทางเข้า ก็จะ ปลูกผสมผสาน นะ ปลูกร่มไม้กันฝุ่นกัน ควันไป กันลมกันฝนไป ให้เป็นร่มเงา ชอบผมเป็นคนชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้ว แนะนำเพื่อนๆนี่อีกต้นหนึ่งอันนี้ ต้นที่3ที่4แล้วต้นที่4ต้นนี้ก็สวย คู่กับต้นกล้วย เนี่ย อันนี้ ต้นที่5ต้นมะริด ต้นมะริดนะครับเนี่ย สวยๆเลย อันนี้ปลูก4 เดือน5 เดือนแล้ว แต่ตอนปลูกมันผมเอามาปลูกนี่มันเล็กๆอยู่เลย แต่ตอนนี้มันก็โตขึ้นมา ตอนเอามาปลูกก็มี4 ใบเอง ตอนนี้ก็ เจริญงอกงามใช้ได้ ไม่ค่อยได้รดน้ำไม่มีใครรดน้ำให้ครับเพราะอยู่กรุงเทพ กลับมาก็ มารดน้ำดูแล เอาห่มฟางสักหน่อย รดน้ำ วันละครั้ง สักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะรอด ต่อเดือน อันนี้มะพร้าวนี่ ต้นโต ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย โตเร็ว พอสมควร ตอนเอามาปลูกก็ไม่ได้ยังไม่โตขนาดนี้ แต่ก็โตกว่าต้นมะริดหน่อย ตอนนี้ก็โตขึ้นมาหน่อยนึงละ อยากเชิญชวนเพื่อนๆปลูกต้นไม้ปลูกต้นอะไรก็ได้ครับ ไม่ เป็นร่มเงา อากาศ จะได้ ดีขึ้น ไม่รู้ว่าที่อื่นหนาวหรือเปล่าขอนแก่นผมเนี่ยโอ้โห มกรานี่หนาวเยือกๆครับ ตอนเช้านี่10 กว่าองศาหนาวมาก นี่ครับ อันนี้มะพร้าว มะพร้าว ปลูก11ต้น เหลือ8ไอ้ที่ตายมะพร้าวที่ตายเอาโดน เครื่องตัดหญ้าตัด เห็นได้ต่อ เพราะว่าหญ้ารกมากตอนช่วงหน้าฝน นี่ก็มะพร้าวความสวยงามของมะพร้าวนี่สวย เหมือนมะลิดเลยครับเหมือนมะลิด ใบคล้ายๆกันแต่ใบมะพร้าวนี่ผมว่า รู้สึกว่าจะออก มันกว่าหรือเปล่า หนากว่าใบมะลิดสักนิดหนึ่ง เนี่ย ออกจะออกหนากว่าใบมะลิดนิดหนึ่ง แต่ใบน่าจะเล็กกว่าใบมะลิดสักหน่อย ผมก็เตรียมไว้จะปลูกวันนี้อีก5ต้น เอามาด้วยที่เพาะไว้ที่กรุงเทพนี่ต้นมะพร้าวนะครับ นี่ก็มะพร้าว เหลือรอดมา8ต้น เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู อุ้ย ใครมาทำอะไรเนี่ย ต้นไม้ล้มแล้วเนี่ยนะน่าเจออะไรมาคุยแล้ว ยังไม่ได้ปลูกเลย นี่ที่เตรียมมาจากกรุงเทพ ก็ เสียนท้อ อินจัน สะเดา อันนี้ชมพู่หรือเปล่า ครับ อันนี้กันเกาสตอ นี่ครับสตอ แล้วก็ มะกรูด นี่มะลิด เตรียมไว้มาปลูกวันนี้ครับ5ต้นดูที่ว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ตอน นี้คราวนี้เอาต้นใหญ่มาเลย ต้นสูงหน่อยละ น่าจะเจริญงอกงามได้ดี เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ อันนี้ มันเบอรี่ นี้ ลองกอง ฝรั่งกิมจู นี่กันเกลา อินจันเนี่ยครับ ต้นไม้ที่เตรียมไว้ สำหรับปลูกวันนี้ นี่สระน้ำ เลี้ยงปลา เราดูมะลิดมะพลับแล้วต่อไปจะพาไปดู มะเกลือ มะเกลือก็ปลูกไว้ 18-19 ต้น ไปเอามะเกลือ โอ้โหผมไปเอาก้าไม้นี่ไปซื้อก้าไม้นี่ไกลมากตอนแรกไม่รู้ว่าอยู่อำเภอชุมแพก็มี ซื้อถึงเดชอุดมครับ <laughs> อุบล นี่ครับมะเกลือ ยอดมันก็หักไม่รู้ว่าโดนอะไรกิน นี่ ปลูกต้นเล็กมากตอนนี้โตแล้วแต่ยอดหัก น่าจะวัวหรือเปล่าครับ นี่มะเกลือต้นแรก18 ต้น19 ต้นครับ ซื้อมา20 ต้นเด็ดแหละ พอดีแบ่งน้าไป2 ต้น น้าขอไป2 ต้น ก็เลยเหลือ18 ต้น นี่อันยอด นี้ยอดก็หายน่าจะถูกวัวกิน นะครับ ความสวย ต้นมะเกลือยอดหายทั้งหมดเลย อันนี้ก็ยอดหายแต่ต้น สวยครับต้นกำลังสวยงามเลยแหละ โตอันนี้ตะโกนี่ไม่ได้ปลูกนะครับเนี่ย มันน่าจะเป็นไม้พื้นถิ่น ของที่นี่ขึ้นมาเอง ผมก็ตัดทิ้งไปเยอะนี่มีแต่ตะโกเนี่ย โน่น มะเกลือ โน่นครับต้นตะโกต้นใหญ่อยู่เนี่ย2 ต้นแรกครับ สองต้นที่ เป็น ใบดำๆเขียวๆเนอะครับ ตะโก2 ต้น คู่กัน ตะโกนา โตแล้วน่าจะ10 กว่าปีแล้วครับอันนั้นเป็น ไม้ดั้งเดิมที่มีอยู่แล้ว หน้าต้นตะโกแถวนี้ถึงเยอะเนี่ยมีแต่ตะโกหมดเลย น่าจะเป็นไม้พื้นถิ่นแล้วก็นก ว่ามันปลิวมาขี้ไว้แถวนี้ขึ้นมานี่ครับมะเกลือ โอ้มะเกลือนี่เยอะ สวย พยุงก็เยอะ ยางนา ก็ ใช้ได้ครับยางนา กล้วยเนี่ยก็ยังไม่ได้ขยาย สังเกตนะครับผมจะปลูกกล้วยไว้ รอบๆเป็นที่ อันนี้ยางนา ต้นก็ยางนา แล้วรอบๆนู้นผมก็ รอบแดนเนี่ยแดน ก็ปลูกไม้สักพยุงไว้ สักพยุงรอบอันนี้ ตรงนี้ก็ นาผืนนี้ก็จะ ทำให้มันเหลือเล็กลง ก็ว่าจะถม ให้เกือบเต็มนะครับ แล้วก็จะขุดสระอีก ลูกนึงไว้ทำนาหน้าฝน ปีเนี้ย กะไว้ขุดสระเก็บน้ำ ไว้ทำนา มีน้ำทำนาอีก เพราะสระลูกเดียวคิดว่าไม่น่าพอ โน่นครับมะเกลือ ต้นนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ สูงกว่าเดิมหน่อยนึง ต้นกล้วยนี่จะมีทุกระยะ ต้นกล้วยนี่ ต้นผมปลูกนี่ผมตัดทุกต้นนะ ตัดลำต้นมัน ก็ พอตัดลำต้นเนี่ยรู้สึกว่าต้นจะอวบใหญ่แข็งแรง ว่าปกติแล้วนี่ช่วงกลางวันนี่ลมแรงมาก นี่มะฮอกกานีครับมะฮอกกานีก็โตสวย นี่ครับผมตัด อันนี้เอามาปลูกใหม่ได้เดือนหนึ่ง ก็ตัดลำต้นมันออก ต้นกล้วย ปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยง ของต้นไม้ป่าเรา ต้นกล้วยจะเก็บน้ำไว้เยอะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้รดน้ำต้นไม้ป่าเราก็อาศัยต้นกล้วยเนี่ยนะครับ บังแดดบังลมให้น้ำได้ด้วย นี่ก็มะเกลือ ยางนา ยางนา นี่ก็ยางนา นี่ก็ผีเขาควาย ว่าจะถามเพื่อนๆอยู่ครับ เกิดใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเนี่ย ผมไม่รู้ว่าไอ้ต้นนี้มันต้นอะไรเนี่ย ตอนไปซื้อที่เดชอุดมเขาบอกพยุงขาวพยุงขาวไม่น่าใช่ ไม่น่ามีพยุงขาว ว่าเป็นต้นประดู่หรือเปล่า ใบมันเดี๋ยวให้ดูใบ ใบเป็นแบบนี้ ลำต้นเหมือนลำต้นประดู่หรือมะค่าเนี่ยไม่แน่ใจ ว่าถูกลาวต้มลาวซะแล้ว นี่ครับ ยางนา ก็ โตพอสมควรนี่มะเกลือครับมะเกลือสวย ทั้งฟางข้าวทั้งหญ้า จะไม่มีการเผานะครับ เก็บไว้เป็นปุ๋ย เดี๋ยวก็ว่าสักอีกเดือนหนึ่งว่าจะเอาปอเทืองมาหว่านแล้วก็ไถกบไป เพื่อจะเป็นปุ๋ย ให้กับนาข้าวเราต่อไป นี่ก็มะฮอกกานี ต้นสัก ยางนา ต้น มะเกลือตะโก อันนี้ก็พี่เขาควาย ต้นสัก ปลูกต้นไม้กันนะครับ เรา เห็น การเจริญเติบโตของต้นไม้แล้วก็มีความสุขแล้ว ถ้าเกิดมีเวลาว่างมีพื้นที่สักหน่อย คนละไร่สองไร่ปลูกนะครับ นี่ชิงชัน นี่มะเกลือนี่ต้นใหญ่ ฝั่งนี้วัวเข้ามากินไม่ได้ยอด เอามุดหัวเข้ามากินไม่ได้ ยอดไม่หักไม่ขาด สวยครับสวยเห็นไหมครับเนี่ย สวยงาม โตสวยงามใช้ได้ ปัก เสาเป็นสัญลักษณ์หน่อย เดี๋ยวพ่อไม่รู้ แกมาถอน <laughs> คราวก่อนหน้านี้แกถอนทิ้งไปต้นหนึ่งอะ นี่ต้นสัก โอ้ยางนานี่ ตายก็หลายต้นนะเนี่ย นี่ครับซากมะเกลือที่โดนถอน ต้นโตแหละ โดนถอนไป พ่อ เขาอาจจะไม่รู้ว่าเป็นต้นมะเกลือ แกคงคิดว่าคล้ายๆมันมีต้นชนิดหนึ่งคล้ายๆต้นมะเกลือ เนี่ย ต้นชนิดที่ว่าเนี่ย ใบก็ออกคล้ายๆต้นมะเกลือแต่นั่นไม่ใช่มะเกลือนะครับเนี่ย คล้ายๆกัน แต่นี่คือมะเกลือ ปลูกไว้หลายต้น ต้นใหญ่นู้น ก็มี สวยงาม เนี่ยต้นนี้เหมือนต้นมะเกลือเลย เยอะมากเลย ขึ้นไม่รู้ว่าต้นอะไร ถ้าถามใครแถวนี้คนที่บ้านเนี่ยไม่มีใครรู้จัก แต่นี่ครับต้นมะเกลือ ต้นก็ออกคล้ายๆต้นมะเกลือแหละ เราไม่รู้ นี่ต้นว่า ก็ปลูกครับต้นว่าใหญ่ ลูกใหญ่ว่าลูกใหญ่ปลูกไว้ ต้นว่า รู้สึกว่าจะปลูกไว้3ต้น ต้นว่า ไว้ให้กระรอกกระแตไป ต้นว่าก็ ทนแล้งนะผมว่า มันไม่ได้รดน้ำเลยสักครั้งตั้งแต่ปลูกมา ไม่เห็นเหี่ยวเฉาอะไรเลย จะรอด ว่ารอดตาย แน่นอน ต้นว่าแข็งแรง นี่ครับมะเกลืออีกต้นหนึ่ง เข้าไปใกล้ๆนี่ ต้นมะเกลือ นี่ต้น หญ้า พยุงนี่มันทนแรงอยู่แหละ กะพีเขาควายก็ทนแรง นี่ต้นว่า งามครับสวยงาม ผมว่าจะขยาย กล้วยอีกให้ เต็มพื้นที่ ให้เป็นพี่เลี้ยงต้นไม้ใหญ่แล้ว เป็นพี่เลี้ยงไม้ป่า ได้อาศัยต้นกล้วยนี่แหละ อันนี้ก็เผาป่าแล้วครับเนี่ย เกิดเองตามธรรมชาติหอมมาก เดินเข้ามาใกล้ๆนี่โหกลิ่นนี่ตลบอบอวนเลยล่ะ หอมกะเพรา นะครับ มี เอาไปปลูกไว้ พอถอนแล้วไปปลูกไว้ในบ้าน ไม่หอมกลิ่นไม่ฉุนเหมือนอยู่ที่นา ที่สวนเนี่ย แค่ห่างกันไม่กี่เมตรเอง เนี่ย นี่ก็ติดบ้านญาติๆกันแหละ อันนี้ก็ สักต้นนี้สูงใหญ่มากครับ โอ้โห หน้าต่ำกว่า4 เมตรละ สูง ใหญ่ ปลูก 5-6 เดือนครับ สูงใหญ่มาก ต้นขนุนน้อยหนาก็มีนะครับ ปลูกผสมผสานไป อาจจะเป็น ไม้ ผลไม้ประดับ ไม้ป่า ไม้ ผลไม้อะไรที่ว่าเราพอที่จะ กินได้นี่ก็หามาปลูก สลับ กัน ผมเปิดน้ำทิ้งไว้ ลืมปิดอย่างเงี้ย อันนี้ก็เอา ฟาง มากองเอาขี้วัวมาใส่ ทำเป็นปุ๋ย ไว้ให้ต้นไม้ ไม่มีคนรดน้ำให้ แต่ว่าพอกลับมาอีกทีผ่านไป1 เดือนกองฟางแล้วยุบ ถ้าเกิดใครดูคลิปที่แล้วอะที่ผมมาถ่ายไว้จะเห็นกองฟางกองนี้อยู่กอง โตๆเนี่ยผ่านมาแป๊บเดียว น้ำไม่มีใครมาลดเลยเนี่ย ยุบลงแล้ว ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวปลูกต้นมะลิ ให้ปลูกต้นไม้ที่เหลือให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายลงอีกที นะครับเพื่อนๆโอเคครับขอบคุณครับผมที่ติดตาม